ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นักเรียนดูข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับเขาให้รูปมานะครับ จะเห็นว่าเขาให้ตัวแปรมาหมดเลยเขาไม่ให้ตัวเลขมาเขาเขาบอกว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ นักเรียนดูข้อกอไก่ก่อนถูกไหมครับ
ถูก
F F E D เรามาดู F E D ก่อน
x กำลังสอง
F E D คือรูปนี้ใช่ไหมอ่าครูขอวาดกอไก่นะครับ
ค่ะ
มันคือรูปนี้ F E D ตรงนี้มุมฉาก D E F นะครับ ข้อนี้ถ้าเขียนในรูปสูตรพีทาโกรัสมันจะได้เป็นอะไร f กำลังสองเท่ากับ
e ยกกำลังสองบวก
e กำลังสองบวก d กำลังสอง
d กำลังสอง
ข้อนี้เขาเหลือทิ้งอะไรไว้ d ไว้ตัวหนึ่งอ่านักเรียนลองย้ายข้าง
ย้ายข้าง
ฉะนั้นก็เป็น
ได้
f กำลังสองย้าย e มาเป็นลบ e กำลังสองเท่ากับ d กำลังสองถูกไหม
ลบ e ยกกำลังสองเท่ากับ d ยกกำลังสอง ถูก
ถูกครับ เหมือนกันเลย แสดงว่าไม่ใช่แล้ว อ่ะ ลองดูขอไข่ ใครงงไหมตรงนี้นะครับ ก็แทนสูตรพีทาโกรัสธรรมดานะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง แล้วก็สองด้านยกกำลังสองบวกกัน ย้ายข้างให้มันตรงตามเขา สรุปว่ามันใช่นะครับ อ่ะ ไอ้ตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถเขียนดินสอ แทรกๆไปได้ไม่ว่ากันนะครับ เขียนดินสอไปเลย ไม่ต้องตามบรรทัดหรอก ไม่เป็นไร ใช้ดินสอเขียนได้ครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ให้ใช้ปากกานะครับ อ่ะตรงนี้ลบแล้วนะ ลองวาดดูไม่ยาก อ่ะลองดู อันนี้ไม่ยากครับนักเรียน ลองลองนั่งคิดดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดเฉยๆนะครับว่า เอ้ย เราจะหายังไงถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเยอะเหลือเกินนะครับ ลองเช็คดู มาดูข้อขอไข่ ขอไข่ มันให้อะไร ตอนนี้นักเรียนดูรูปนิดนึงว่า D กับ C มันเท่ากันนะครับ ฉะนั้นเส้นนี้ทั้งเส้นมันก็คือ D บวก C หรือว่า สอง C หรือว่า สอง D มองออกไหม
มองออก
มองออกนะครับ อ่ะ ลองดูครับ ข้อนี้เขาบอกว่า b กำลังสองเท่าเอ่อลบ สอง c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองแสดงว่าเขาพิจารณาที่รูปไหนเนี่ย
จากข้างบน
รูปใหญ่ รูปนี้ป่ะ
ใช่รูปนั้น
อ่ะครูขอวาดรูปนี้มา ครูขอวาดรูปนี้มานะครับ B อันนี้ก็คือแบ่งครึ่งก็จะมี C กับ D ตรงนี้ก็ A นะครับ ฉะนั้นรูปนี้ถ้าตามสูตรพีทาโกรัสก็จะได้เป็น b กำลังสองเท่ากับ
a ยกกำลังสองบวกสองสี่
a กำลังสองบวก เราให้ตามเขานะครับ สอง c ใช่ไหม c ตัวนี้กับ d ตัวนี้ โจทย์บอกแล้วว่าตัว c เท่ากับความยาวเท่ากับ d ฉะนั้นครูขอแทนเป็น สอง c กำลังสองได้ไหม
ได้
ได้นะครับ เพราะ d เท่ากัน d มันเท่ากับ c c เท่ากับ d ฉะนั้นครูขอเป็น c กับ c ก็ได้ c กับ c ก็คือ สอง c c กับ c ครับ ทำไมอ่ะ c กับ c คืออะไร อ๋อ c กับ c ครับครูเลยขอแทนตัวแปรเป็น c กับ c ก็คือ สอง c นั่นเองนะครับ สอง c กำลังสอง จากนั้นครับรูปนี้เขาทิ้ง a ไว้ใช่
ย้ายสมการเหมือนเดิม
ฉะนั้นครูขอ a ไว้อยู่ที่เดิม a กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็น b กำลังสองลบ
กำลังสองลบสองสี่
สอง c ทั้งหมดกำลังสอง
ยกกำลังสอง
ถูกไหมครับ
ถูก
ถูกต้องนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร วิธีการเช็คนะครับ พยายามดูนิดนึงเครื่องหมายไอ้ตัวนี้นะครับ ระวังนิดนึงนะครับ เพราะมันสามารถแทนตัวแปรได้ จะเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ในสองตัวเนี้ย อันนี้ก็โน้ตเอานะครับคือมันไม่มีอะไรหรอกตัวนี้แค่เขียนให้ดูวิธีการคิดเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าโน้ตทุกบรรทัดที่เราไม่รู้เว้นพอหรือเปล่าด้วยนะครับ อ่าพอได้นะดีมากอ่ะดูกรณีข้อคอควายนะครับคอควาย คอควายเขาดูรูปไหนเนี่ยรูปเดิมใช่ไหม รูปเดิมแต่เขาเปลี่ยนตัวแปรเป็น สอง ดี แทน สอง ดี สอง ดี ก็มีค่าเท่ากับ สอง ดี นั่นแหละนะครับเพราะ d ตัวนี้กูก็เปลี่ยนเป็น d กับ d ก็ได้เพราะมันเท่ากันนะครับตรงนี้ลบนะมันคิดเหมือนกันครับคอนเซ็ปต์ทุกข้อคิดเหมือนกัน ดูเวลาเราดูเนี่ยพยายามจับนะครับว่ามันถามสามเหลี่ยมรูปไหนถ้านักเรียนงงนักเรียนก็วาดสามเหลี่ยมรูปนั้นข้อนี้นะครับ มันดูที่สามเหลี่ยมรูปนี้ นักเรียนก็มาดูสามเหลี่ยมรูปนี้แล้วใช้ d กับ d ครูขอเปลี่ยนตัวแปรเป็น d กับ d นะครับเพราะมันเท่ากันตัวนี้ก็คืออะไร สอง ดี นั่นเอง สอง ดี นะครับอันเดียวกันนะครับ จากนั้นดูนะครับ สอง b กำลังสองอ่ะลองพีทาโกรัสครับ b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก สอง ดี อย่าลืมวงเล็บทั้งหมดกำลังสอง อันนี้คือพีทาโกรัสของรูปนี้ข้อนี้มันทิ้งอะไรไว้ สอง ดี กำลังสองไว้ฉะนั้นเราเก็บ สอง ดี กำลังสองไว้ฝั่งนี้แล้วกัน
เอเป็นบวกอยู่กลายเป็นลบ
สองดีกำลังสองนะครับตัวนี้ไปฝั่งนู้นก็จะได้เป็น b กำลังสองลบ
กลายเป็นลบ
a กำลังสอง
มีค่าเท่ากัน
ตรงไหมครับ
ตรงค่ะ
ตรงครับถ้าต้องการจัดรูปให้เหมือนกันครูขอเอาตัวนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วกันเป็น สอง ดี กำลังสองเท่ากับ ลบ a กำลังสอง
ได้ได้เขียนได้
บวก b กำลังสองเท่าไหมเท่ากันเลยนะครับก็ถูกต้อง
เท่ากัน
ก็ดูว่าเออ ตัวแปรที่มันให้อ่ะมันอยู่สามเหลี่ยมรูปไหนบางทีมันมีสามเหลี่ยมสามรูปเงี้ยนักเรียนก็พิจารณาเลยว่ามันเอารูปไหนมานักเรียนก็วาดรูปใหม่ก็ได้จะได้ไม่ไม่งงนะครับตรงนี้ก็ถูกต้องฉะนั้นแน่นอนข้ององูผิดเดี๋ยวดูมันผิดยังไงนะครับ คือย้ายข้างธรรมดานะครับตรงนี้นักเรียนครูแค่ตัวนี้สลับไป นะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมแค่เอา b มาคูณบวก ย้ายมาบวกเท่านั้นเอง อ่ะต่อมาครับ ดูข้อที่งองูบ้างข้อที่งองู ข้ององูครับข้ององูมันดูที่รูปไหนเอ่ยรูปเล็ก รูปเล็กนะครับเราก็ดูที่รูปเล็ก เพราะมันมี F กับ E แน่นอนใช้รูปเล็ก F E D นะครับ ข้อนี้พีทาโกรัสใช้พีทาโกรัสก่อนเลย f กำลังสองเท่ากับ e กำลังสองบวก d กำลังสอง โจทย์ข้อนี้ สอง ดี โผล่มาใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ในนี้มันไม่มี สอง ดี เลยนักเรียน สอง ดี ไม่ได้ครับ มัน สอง ดี ไม่ได้ครับเพราะด้านมันยาวแค่ d เดียว d เดียวยกกำลังสองแต่เนี้ยมัน สอง ดี ยกกำลังสองฉะนั้นผิดครับแค่นี้เองนะครับ ถ้าเราต้องการย้ายให้มันเหมือนกันก็อ่ะ เป็นอะไร f กำลังสองลบ e กำลังสองเท่ากับ d กำลังสองเห็นปะ คือมันลองแทนดูดิมันก็ไม่เท่ากันเลยสักอันหนึ่งนะครับฉะนั้นข้อนี้ผิดแน่นอน แต่ถ้ามันตอบแบบนี้ถูก แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ สอง ดี มันไม่ใช่ละสองเท่าไม่ใช่ละนะครับข้อนี้ มันต้องตอบแบบนี้นะครับ ก็ย้ายข้างธรรมดานะครับสำหรับข้อยี่สิบเอ็ดก็จบข้อยี่สิบเอ็ดตรงนี้ใครงงไหมครับคือพยายามมันให้รูปไหนมาก็วาดสามเหลี่ยมรูปนั้นแหละแล้วก็ ขั้นแรกนะพยายามทำในรูปของพีทาโกรัสแบบอย่างง่ายคือธรรมดาก่อน c กำลังสอง a กำลังสองแล้วดูโจทย์มันย้ายอะไรให้เหลือตัวเดียวเราก็ค่อยย้ายตามเขาขั้นแรกทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรก็เสร็จ อ่ะข้อ ข้อนี้ก็งองู ไม่ถูกต้อง ข้อยี่สิบสองครับมีใครทำได้ไหม ยังไม่ได้คิด งองู มีงองูกับขอไข่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะตอบอะไรนะครับ ข้อนี้ครูลบแล้วนะครับเพราะว่าจะได้เขียนว่างๆ อ่ะมาดูข้อยี่สิบสองนะครับข้อยี่สิบสองนักเรียนวาดรูปก่อนเลยมันให้มาเป็นแบบอะไรเนี่ยตัวหนังสือเยอะไปหมดเลยเขาบอกว่าเมื่อ A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากแน่นอนเรื่องนี้สามเหลี่ยมพีทาโกรัสสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับเขาบอกว่าให้ A และ B แทนความยาวของด้านประกอบมุมฉากนักเรียนก็ A B เลยอันนี้คือด้านประกอบมุมฉากนะครับ ก็คือแทนธรรมดาแล้วเขาบอกว่า C แทนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากแน่นอน C อยู่ตรงนี้ คือจากโจทย์ถ้ามันวาดรูปมาให้อ่ะคือง่ายเลยแต่มันเขียนโจทย์ให้เราต้องมานั่งอ่านและวาดรูปนะครับ เมื่อกำหนดค่า B และ C มาให้แสดงว่าเขาบอกว่ากำหนดค่า B ตัวนี้กับค่า C ตัวนี้มาให้ เขาให้หาค่า A วิธีทำนะครับนักเรียนก็ วิธีทำก็ อย่างที่ครูบอกถ้าใครยังไม่แม่นนะครับใช้สูตรพื้นฐานไปก่อนเลยมันจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองนะครับก็ A กำลังสองบวก B กำลังสอง โจทย์ข้อนี้ต้องการหา A เราทำยังไงก็ได้ให้เหลือ A ตัวเดียวด้วยนะครับฉะนั้น ย้ายอะไรดี B กำลังสองมาลบ เอออันนี้ก็เป็น A กำลังสองนะครับ อ่ะครูขอย้ายกลับมาอยู่ฝั่งนี้ละกันจะได้มองภาพง่ายขึ้น นะครับก็เหมือนบรรทัดบนนั่นแหละแต่ครูย้ายนะครับสลับกัน คือโจทย์ถาม A ไงขั้นแรกเราทำเป็นสูตรพื้นฐานไปก่อนนะครับถ้าใครยังงงๆอยู่แต่พอชินแล้วมันอาจจะมาใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับจากนั้นย้ายเพราะโจทย์หา A ทำไงครับให้เหลือ A เดียว ใช่ครับถอดรูทเหรอใส่รูทครับใส่รูททั้งสองข้างจะได้อะไรตรงนี้ A เพราะใส่รูทนะครับรูทจะตัดได้ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับติดรูท c กำลังสองลบ b กำลังสอง ตรงข้อไหนมีไหม ขอไข่ครับถูกต้อง
เย่ถูกด้วย
ขอไข่ถูกต้องครับ แค่นี้เองนะครับ